กลัวน้อยหน้ากันแน่ๆนะ เมื่อ Disney Plus Hotstar นะครับผมสตรีมมิ่งชื่อดังปรับราคาค่าแพ็กเกจนะครับผมเปลี่ยนเงื่อนไขอะไรต่างๆวุ่นวายนะผมไม่สามารถดูได้บนทีวีได้ แล้วก็ลดความละเอียดลงเหลือ 720p นะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับ ก็หลังจากที่ทาง Netflix นะครับผมเขาได้ปรับเงื่อนไขนะการรับชม จะไม่มีการแชร์ให้บุคคลอื่นดูได้นะ ถ้าดูจุดอื่นเพิ่มบนทีวีจะต้องเสียจุดละ 99 บาทนะผม ซึ่งก็เป็น Talk of the Town ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันที่ผ่านมานะผม ล่าสุดเลยทาง Disney Plus Hotstar นะผม เขาก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับผม แทนที่จะอยู่นิ่งๆนะ จะได้รับลูกค้าจากทาง Netflix เนี่ยมาเข้าค่ายตัวเองนะ กลับปรับราคาใหม่นะครับผม ซึ่งเป็นราคาที่แพงขึ้นนะครับผม แล้วก็เงื่อนไขต่างๆเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะจากเดิมนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยค่าแพ็กเกจของเขาคือ 799 บาทต่อปีนะผม แล้วก็สามารถรับชมได้ทุกอุปกรณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ต PC หรือว่าจอทีวีนะผม พร้อมกัน 2 จอด้วย ความละเอียด 4K ได้เลยสบายๆนะผม แต่ณตอนนี้นะครับผมแพ็กเกจต่อไปเนี่ยที่เขาจะเปลี่ยนเนี่ยเขาจะให้เราดูได้เพียงแค่ 1 จอเท่านั้นเองนะครับผม จาก 2 จอเหลือ 1 จอนะ แถมลดความละเอียดลงจาก 4K เหลือ 720p นะผม โอ้โห ใจร้ายสุดๆนะผม ราคาเดิมนะ ราคาเดิม 799 บาทต่อปี หรือ 99 บาทต่อเดือนนะครับผม โอ้โห คือมันลดลงไปเยอะมากนะ จากที่เราดูได้ 2 จอ 4K ใช่ไหม อันนี้จอเดียวนะครับผม ทีวีไม่ได้ด้วยนะ ต้องดูอุปกรณ์อื่นนะ 720p คิดหนักเลย ซึ่งถ้าลูกค้าจะอยากดู Disney Plus Hotstar แบบชัดๆ แบบ 4K นะ ต้องมาซื้อแพ็กเกจแบบพรีเมียมนะผม ซึ่งราคา 289 บาทต่อเดือนนะ แล้วก็ตกรายปีเนี่ยอยู่ที่ 2,290 บาทนะครับผม อันเนี้ยจะดูได้พร้อมกัน 2 จอทุกอุปกรณ์นะผม มือถือแท็บเล็ต PC ทีวีนะผม ในความละเอียด 4K นะผม โอ้โห ก็ต้องคิดหนักกันทีเดียวนะครับผม จากที่เคยจ่ายอยู่ 799 ต่อปีนะผมดู 4K ได้นะ ตอนนี้ต่อปีอยู่ที่ 2,290 บาทนะครับผม 4K ยังไงเนี่ย คนที่ชอบดูบนทีวีเนี่ยต้องคิดหนักเลยนะครับผม เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราจ่าย 799 ต่อปีนะ ดูได้บนทีวีในความชัดระบบ 4K แต่ทีนี้มาจ่ายเพิ่มอีก เกือบ 3 เท่าอ่ะ มันก็ต้องมีความคิดจะแบบว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะครับผม ทาง Netflix ก็ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่มีคอนเทนต์ดีๆนะครับผม ยังไงก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายของผู้บริโภคนะครับผมที่ชอบดู หนังทางสตรีมมิ่งนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับผมเดี๋ยวจะย้ำนะครับผมแพ็กเกจใหม่ของ Disney Plus Hotstar อีกครั้งหนึ่งนะครับผมมี 2 แพ็กเกจนะครับผมแพ็กเกจแรกแพ็กเกจมือถือนะครับผมค่าบริการรายเดือน 99 บาทนะครับผมถ้าจ่ายทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ 799 บาท ดูได้ 1 อุปกรณ์นะครับผมแล้วก็สร้างได้ 7 โปรไฟล์นะความละเอียดสูงสุด 720p ดูบนทีวีไม่ได้นะผมได้เฉพาะมือถือและก็แท็บเล็ตแพ็กเกจที่ 2 แพ็กเกจพรีเมียมนะ อันนี้จ่ายรายเดือนอยู่ที่ 289 บาทนะผม แล้วก็ต่อปีอยู่ที่ 1,290 บาท ตัวนี้ดูได้พร้อมกันสูงสุด 2 จอนะครับผม สร้างได้ 7 โปรไฟล์เช่นเดียวกันนะ ความละเอียดสูงสุด 4K นะครับผม ดูได้บนมือถือ แท็บเล็ต แล็ปท็อป แล้วก็ทีวีพร้อมกัน 2 อุปกรณ์นะ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถนำข้อมูลนี้ไปพิจารณาในการต่ออายุแพ็กเกจกันได้นะผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ